ยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Ford Ranger F หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำสมรรถนะอันทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้เหนือระดับขึ้นไปอีกขั้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Ford Ranger F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ดูแข็งแกร่งดุดันและมีความเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ F-Series ได้รับการออกแบบให้ดูล้ำสมัยมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ผสานเข้ากับแถบไฟ Daytime Running Light อย่างลงตัวตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้นทำให้รถดูสปอร์ตและทรงพลังกันชนหน้าขนาดใหญ่เพิ่มความบึกบึน พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูโดดเด่นและรองรับทุกสภาพถนน ด้านข้างมีความสูงจากพื้นถึงตัวรถที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทำให้การลุยในเส้นทางออฟโรดเป็นเรื่องง่าย สะท้อนถึงความพร้อมลุยทุกสถานการณ์ของเจ้ากระบะพันแกร่งคันนี้ ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดและฝากระบะท้ายที่สามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้า ช่วยให้สะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น มาที่ขุมพลัง Ford Ranger F หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังคงไว้ซึ่งตัวเลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร วี หก ที่มอบพละกำลังสูงกว่า สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หรือจะเป็นรุ่น Hybrid Power Boost ที่ผสานเครื่องยนต์ วี หก กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงพอสำหรับการลากจูงหนักๆ หรือแม้แต่ลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างสบาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดตอบสนองได้แม่นยำและรวดเร็วช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Selectable Drive Mode ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนทรายหรือหิมะนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบควบคุมการลงเขา Hill Descent Control และระบบ Trailer Backup Assist ที่ช่วยให้การถอยรถพร้อมพ่วงเป็นเรื่องง่ายดาย ภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มีความหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น คอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม มาพร้อมระบบปรับอุณหภูมิและระบบนวดไฟฟ้าในบางรุ่น หน้าจอแสดงผลกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bang and Olufsen สิบแปด ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับ High-End เรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนัง พร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ระยะไกล ในส่วนของเทคโนโลยีและความปลอดภัย Ford Ranger F หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก อัดแน่นด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Active Park Assist ทำให้การขับรถคันใหญ่ในเมืองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ราคาของ Ford Ranger F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก นั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน เอ็กซ์ แอล ส่วนรุ่นกลางอย่าง เอ็กซ์ แอล ที และ Lariat จะอยู่ในช่วง สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในขณะที่รุ่นท็อปสุดอย่าง Limited หรือ Platinum ราคาจะสูงถึงประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือก หากนำเข้ามาขายในประเทศไทยราคาน่าจะเริ่มต้นราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทไปจนถึงเกือบ สาม ล้านบาทสำหรับรุ่น